สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Pure Sport Equipment from Japan นะครับ เราจะมารีวิว support ที่น่องนะครับของ Mizuno นะฮะ แต่เอารองเท้ามาวางไว้นะครับ มาวางคู่กันนะครับ มาวางคู่กันสวยดีนะครับ ตัวนั้นเป็น Mizuno Wave Fang เอส เอส เอ็ม ที นะครับ หุ้มข้อนะฮะของ Japan นะครับผม หลายๆคนเนี่ย สงสัยว่าอ้าว นักกีฬาเขาใส่ถุงเท้าอะไรยาวจัง ไม่ใช่นะครับ ถุงเท้าก็ถุงเท้านะครับ แต่อันนี้เป็น support ซึ่งใส่ขึ้นมาบนน่องเนี่ยฮะ ผมก็เป็นคนที่ใช้อยู่นะครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับ ก็ ช่วยพยุงกล้ามเนื้อนะครับที่น่องนะครับ บางคนเนี่ยตีเล่นไปนานๆแล้วจะเป็นตะคริวนะฮะ ตัวนี้ก็ช่วยพยุงกล้ามเนื้อได้ดีนะครับ ตอนนี้ลีชงเหวยก็มาใส่หลินดันก็มาใส่ เฉินหลงก็ยังใส่นะฮะ ตัว support น่องนะครับ ตัวตัวนี้เป็นของ Mizuno นะฮะ Made in Japan นะครับผม Made in Japan Quality คิว ซี ของ Japan นะครับผม เราจะมีไซส์ระบุให้ดูด้านหลังนะครับ เอส เอ็ม แอล นะครับ ใครสนใจ สั่งซื้อก็ระบุไซส์เข้ามาได้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลงในเพจนะครับว่ามีไซส์อะไรบ้างเราต้องวัดยังไงนะครับผม นี่เลย นะครับ ช่วยพยุงกล้ามเนื้อนะ ให้ให้ไม่ แกว่งนะครับ ไม่แกว่งแล้วก็ช่วย support กล้ามเนื้อได้ดีนะครับ Mizuno นะฮะ เดี๋ยวผมเอาแคตตาล็อกให้ดูนะครับ เรามีหลายสีนะ แต่ผมเอาสีขาวมาโชว์ นะครับ แต่ ดูแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ ของเราก็จะเป็นตัว ศูนย์เก้า สีดำนะครับ เอ่อ แต่ก็มีสาวๆนะครับ สั่งสีชมพูเข้ามานะ น่ารัก แต่ดำชมพูก็มีนะ ใครที่ชอบแบบว่าแอบหวานนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ชมพูได้ มีขาวดำน้ำเงินเหลืองส้มแดงชมพูม่วง แล้วก็ดำชมพูนะครับผม ก็เป็นแคตตาล็อก Mizuno นะครับผม ก็ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ support น่องนะครับของ Mizuno นะฮะ Japan นะครับ ก็วันนี้ ร้านเรานะครับ Peter Sport Equipment from Japan นะครับ ก็ขอจบการรีวิว support Mizuno Mizuno นะครับ support น่องจะจะเป็น Mizuno แล้ว นะฮะ ยี่ห้อ Mizuno นะครับ support น่องนะครับ Made in Japan นะครับผม สวยงามครับไซส์ L นะครับ ครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ